เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมรับไม่จ่ายระบบขัดรอกพสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม ถึงตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ มันยังมีวิธีจะงั้นหรือเย่เทียนรู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากทันใดนั้นตัวสังหารก็ได้พูดความลับบางอย่างออกมาถึงเฟิงเจ้าคงจะรู้อยู่แล้วว่าตระกูลกินของพวกเรานั้นเคยมีบุตรแห่จักรมากมายแต่โดยพื้นฐานแรกบุตรแห่จักรเรานั้นต่างก็เดินทางออกจากที่แห่งนี้เพื่อเข้าไปในส่วนลึกของพื้นที่ห้ามแห่งความมืดเพราะท้ายที่สุดแล้วถ้าพวกเขายังคงอยู่ในโลกแห่งนี้มันก็เป็นเรื่องยากสำหรับบุรุษอาณาจักรที่จะสามารถยกระดับต่อไปได้ดังนั้นมันจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าที่พวกเขาจะเดินทางเข้าสู่พื้นที่ห้ามแห่งความมืดแต่ก่อนที่พวกเขาจะจากไปพวกเขาก็ได้ทิ้งสิ่งดีๆเอาไว้มากมายซึ่งมันก็ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับพวกเราตระกูลกินกินทั้งหมดและหนึ่งในบรรพบุรุษอาณาจักรบรรพบุรุษอาณาจักรเทียนดูขอให้ได้มีอาณาจักรที่เขาครอบครองที่ชื่อว่าอาณาจักรแห่งสวรรค์และในอาณาจักรแห่งนั้นก็มีแผ่นศิลาจารึกวิญญาณดูว่ากันว่ามันเป็นสมบัติที่บรรพบุรุษอาณาจักรเทียนดูได้พบในพิธีฮับแห่งความมืดมันนั้นสามารถที่จะขัดเกลาจิตวิญญาณให้มีระดับที่สูงขึ้นไปอย่างมากแต่ถ้าความตั้งใจไม่แน่มากพอจิตวิญญาณของพวกเขาก็จะถูกแผ่นศิลาจารึกวิญญาณทำการควบคุมและกลายเป็นหุ่นเชิดตลอดกาลแต่ถ้าหากอาณาจักรแห่งสวรรค์ยังมีบุตรอาณาจักรเทียนดูอยู่ผู้กินบางคนก็สามารถที่จะขัดเกลาจิตวิญญาณของพวกเขาให้ดียิ่งขึ้นได้โดยรับการคุ้มครองจากบุตรอาณาจักรเทียนดูเพื่อที่พวกเขาจะไม่ได้กลายเป็นหุ่นเชิดแต่ตอนนี้บุตรอาณาจักรเทียนดูได้จากไปแรงดังนั้นมันจึงอันตรายเกินไปที่จะเข้าไปภายในอาณาจักรแห่งสวรรค์เพื่อทำการบ่มเพาะศิลาจารึกแห่งวิญญาณดังนั้นอาณาจักรแห่งนี้จึงได้ถูกปิดกั้นโดยผู้กินระดับสูงเหล่านั้นและผู้กินส่วนใหญ่ก็ไม่รับอนุญาตให้เข้าไปเราข้านั้นก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้อย่างนั้นเลยเย่เทียนขมวดคิ้วด้วยความสงสัยข้านั้นมีวิธีที่จะพาเจ้าเข้าไปได้แต่ข้าเกรงว่าเจ้านั้นจะไม่กล้าเข้าไปลมสังหารได้กล่าวมาด้วยรอยยิ้มข้าไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเย่เทียนได้กล่าวมาเอาละเจ้ากลับไปเตรียมคริสตัลต้นกำเนิดสามพันชิ้นมาแล้วข้าก็จะพาเจ้าเข้าไปแต่เจ้าคงจะเข้าใจอย่างชัดเจนว่าคริสตัลต้นกำเนิดสามพันชิ้นนั้นมันก็พอแล้วที่จะทำให้ความแข็งของเจ้าทะยานขึ้นได้แต่ถ้าเจ้าเข้าไปในที่นั้นบางทีเจ้าก็อาจจะกลายเป็นหุ่นเชิดได้ลมสังหารได้ทำการกล่าวเตือนให้เวลาข้าหน่อยก็แล้วกันเย่เทียนทำการคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และกล่าวมาว่าข้าตกลงในเรื่องนี้หลังจากนั้นเขาออกจากโลกแห่งการกินกินจริงๆแล้วคริสตัลต้นกำเนิดสามพันชิ้นนั้นมันไม่ได้เป็นจำนวนที่มากมายเกินไปเพราะเขานั้นสามารถที่จะสกัดกั้นมันมาจากต้นกำเนิดของโลกมนุษย์ได้แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะสกัดกั้นมันออกมาได้มากเกินไปเพราะมันอาจจะสร้างความเสียหายให้กับโลกมนุษย์ของเขาได้อย่างไม่ต้องสงสัยเราไม่สามารถสกัดกั้นต้นกำเนิดของโลกได้ต่อไป ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องไปสกัดกั้นแรงต้นกำเนิดของโรคอื่นๆได้เท่านั้นแต่แน่นอนว่าเขาไม่สามารถที่จะสกัดกั้นแรงต้นกำเนิดของโรคจากกำลังหลักอื่นๆในโลกโบราณต้องห้ามได้ไม่เช่นนั้นบุตรแห่จากครึ่งขั้นเหล่านั้นก็จะสามารถตรวจพบเขาในไม่ช้าและเขาไม่มีทางที่จะหลบหนีได้ในเวลานานเพราะในตอนนี้เขาอยู่ในร่างกายคัตโต้ของผู้กินนั่นเองซึ่งมันนั้นเป็นเพียงบุตรเทพเต่าผู้จงโคพันระดับทั่วไปและความแข็งแกร่งของมันก็ยังอ่อนแอไปอย่างมากมันมีโรคแห่งเต่ามากมายภายในอาณาจักรเต่าซานแห่งนี้ตราบใดที่เราไม่ทำการกลืนกินโรคเหล่านี้เพียงแค่เราทำการสกัดกั้นส่วนเล็กของแหล่งต้นกำเนิดเหล่านี้มันก็แทบจะไม่สร้างผลกระทบใดๆต่อโลกแห่งเต่าเหล่านี้เช่นกันซึ่งมันจะไม่เขาได้รับคริสตัลแดงต้นกำเนิดจำนวนมากนอกจากนี้ร่างกายคารอกของเขายังสามารถใช้พรสวรรค์ของเขาได้ดังนั้นบุตรแห่จากครึ่งขั้นคนอื่นจึงยากที่จะค้นหาร่างกายคารอกของเขาได้เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เย่เทียนก็เริ่มดำเนินการในทันทีเย่เทียนได้ใช้เวลาเพียงไม่นานเขาก็เดินทางมาถึงโลกแห่งเต่าระดับสูงสุดภายใต้การปกครองของวิหารมือนานาจักรในโลกแห่งเต่าแห่งนี้มันมีบุตรเทพเต่ามากมายแต่ว่าเขานั้นก็แต่เป็นบุตรเทพเต่าที่ค่อนข้างอ่อนแอเพราะบุตรเทพเต่าที่ทรงพลังจริงๆนั้นต่างก็เดินทางเข้าสู่โลกโบราณต้องห้ามเพื่อทำการบ่มเพาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่พวกเขาจะไม่กลับมาจากที่นี้จะแน่นอนเย่ถึงได้นำร่างกายคารอกของเขาที่เป็นร่างของผู้กินกินเข้าสู่โลกแห่งเต่าใบนี้จากนั้นก็มุ่งหน้าเข้าสู่แหล่งต้นกำเนิดของโลกแห่งเต่าทันทีหลังจากที่เขาเข้ามาเขาก็เริ่มที่จะสกัดกั้นแหล่งต้นกำเนิดตุ้มโลกแห่งเต่าได้เกิดการสั่นสะเทือนและแหล่งต้นกำเนิดของโลกแห่งเต่านั้นก็เริ่มที่จะต่อต้านอย่างบางครั้งแต่มันก็ไม่สามารถต่อกรกับผู้กินได้อยู่ดีแต่เราบุตรเทพเต่าเรานั้นสามารถรับรู้ถึงสถานการณ์เหล่านี้ได้ดังนั้นพวกเขาจึงได้ทำการแจ้งให้กับบุตรเทพเต่าที่ในโลกโบราณต้องห้ามทราบในทันทีจากนั้นบุตรเทพเต่าเหล่านี้ก็ได้ทำการรายงานให้กับบุตรแห่จากครึ่งขั้นได้ทราบดังนั้นในไม่ช้าบรรพบุรุษแห่จากครึ่งขั้นจึงได้เดินทางมาที่โลกแห่งเต่าเพื่อทำการจัดการกับผู้กินกินแต่หลังจากที่เทียนทำการสกัดกั้นแหล่งต้นกำเนิดได้ประมาณหนึ่งในสิบเขาก็เดินทางออกจากโลกแห่งเต่าแห่งนี้ทันทีจากนั้นก็ทำการเดินทางไปยังโลกแห่งเต่าดวงต่อไปไม่นานจากนั้นปราจารย์จื้นบูและปราจารย์ชิงรงแห่งพระราชวังจากพระสวรรค์ก็ได้เดินทางมายังโลกแห่งเต่าใบนี้แต่เขานั้นก็พบว่าโลกแห่งเต่าใบนี้ดูสมบูรณ์แบบไปอย่างมากมันมีเพียงหนึ่งในสิบของแหล่งต้นกำเนิดเท่านั้นที่ดูเหมือนจะสูญหายไปแปลกจังทำไมผู้กินตนนี้ถึงไม่ทำการกินกินโลกแห่งเต่าใบนี้ไปเลยปราจารย์ชิงหลงรู้สึกงุนงงแต่เมื่อพิจารณาจากปฏิกิริยาของบุตรเทพเต่าคนอื่นผู้กินกินผู้นี้ควรจะเป็นบุตรเทพเต่าผู้จงโคพานดังนั้นการที่มันจะสามารถกินกินโลกแห่งเต่านั้นคงจะไม่ใช่เรื่องยากและมันก็มีความเป็นไปได้อย่างแน่นอนที่เขาจะสามารถกินกินโลกแห่งเต่าใบนี้ก่อนที่พวกมันจะสามารถเดินทางมาถึงแต่ทำไมตอนนี้ผู้กินกินกระทำการกินกินแต่ต้นกำเนิดไปเพียงหนึ่งในสิบเท่านั้นและไม่นานหลังจากนั้นโลกแห่งเต่าอีกไปก็ได้ถูกกินกินแต่ต้นกำเนิดไปหนึ่งในสิบเช่นกัน และในวันต่อๆมาแรงต้นกำเนิดของโลกแห่งเต่าก็ได้ถูกกลืนกินไปครั้งแล้วครั้งเล่าซึ่งมันทำให้กองรังดักต่างๆรู้สึกโกรธเคืองดังนั้นในวันนี้พระราชวังจาพัฒแห่งสปาร์และภูเขาโรฮมินจึงได้ทำการเปิดการประชุมขึ้นมาอีกครั้งในการประชุมในครั้งนี้ปราจารย์พยาบัติแห่งสปาร์ได้กล่าวออกมาว่าไม่นานมานี้ผู้กินผู้หนึ่งได้ทำการกินกินแต่ต้นกำเนิดของโลกแห่งเต่าอย่างบ้าคลั่งแต่มันนั้นแตกต่างจากยิ่งเชิงไปจากผู้กินก็นั่นดีดังนั้นมันจึงเป็นผลให้กระดองเต่าลึกลับของอาจารย์เต่าลึกลับไม่สามารถที่จะทำงานได้และพวกเราจึงไม่สามารถที่จะระบุตำแหน่งของเขาได้เช่นกันหรือว่าตระกูลกินกินจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชิ้นส่วนของกระดองเต่าลึกลับหรือไม่ปราจารย์จางเซิงได้กล่าวมาจากสงสัยไม่มีทางเป็นไปได้ปรมาจารย์เต่าลึกลับได้กล่าวออกมาว่ามีเพียงบุตรแห่จากครึ่งขั้นเท่านั้นที่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนั้นผู้กินจะต้องรู้ได้อย่างไรเว้นแต่ว่าจะมีใครสักคนที่เป็นสายลับของผู้กินมันก็ไม่ทางเป็นไปได้ที่ผู้กินจะต้องรู้เรื่องนี้หรือว่ามันจะเป็นไปได้ว่าผู้กินนั้นได้ทำการเปลี่ยนกลยุทธ์และไม่ทำการกินกินโรคอีกต่อไปเพราะท้ายที่สุดแล้วถ้าหากโรคถูกกินกินได้หายไปพวกมันนั้นจะสามารถกินกินแต่งต้นกำเนิดได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ถ้าหากพวกมันต้องการที่จะกินกินเป็นเวลานานมันก็คงจะรู้ว่าพวกเรานั้นสามารถที่จะซ่อมแซมแต่งต้นกำเนิดให้มันกลับมาสมบูรณ์แบบได้ดังนั้นพวกมันจึงเลี้ยงดูเราเหมือนกับแมลงชนิดหนึ่งปราจารย์จิงเฉินได้กล่าวมาด้วยความโกเย่เทียนได้ทำการจ้องไปที่บรรพบุรุษแห่จากครึ่งขั้นทุกคนที่กำลังพูดคุยกันและดูเหมือนว่าพวกเขานั้นกำลังคาดเดาสิ่งต่างๆแต่อันที่จริงแล้วไม่มีทางที่ตระกูลกินกินจะคิดมากขนาดนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันก็เป็นเพียงแค่เขาเนี่ยต้องการที่จะรวบรวมขีบตั้นต้นกำเนิดสามพันชิ้นเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าบุตรแห่จากครึ่งขั้นตอนนี้จะทำการคาดเดาผิดแต่อย่างน้อยเขาก็สามารถที่จะทำให้พวกเขาไม่สงสัยอีกต่อไปเพราะท้ายที่สุดแล้วบุตรแห่จากครึ่งขั้นตอนนี้ก็ไม่ได้หารือเกี่ยวกับผลลัพธ์ใดๆเนื่องจากเย่เทียนนั้นทำการรวบรวมคริสตัลต้นกำเนิดของโลกเพียงพอแล้วดังนั้นเขาไม่จำเป็นจะต้องกินกินต้นกำเนิดของโลกอีกต่อไปแม้พวกมันจะทำการวางกับดักเอาไว้แต่พวกมันก็ไม่สามารถที่จะจับกุมเย่เทียนได้นรกแห่งการกินกินเย่เทียนได้เดินทางกลับมาอย่างที่นี่อีกครั้งโดยนำคริสตัลแห่งต้นกำเนิดของโลกสามพันชิ้นมาเพื่อมอบมันให้กับโรงสังหารและเมื่อโรงสังหารเห็นการมาถึงของเย่เทียนเขาก็ได้ยิ้มออกมาและกล่าวออกมาว่าเจ้าทำการรวบรวมคริสตัลต้นกำเนิดแห่งโลกครบสามพันชิ้นแล้วอย่างนั้นหรือข้าสามารถรวบรวมครบแล้วเย่เทียนทำการมอบคริสตัลหินต้นกำเนิดสามพันชิ้นให้กับโรมสังหารโอเคมันครบสามพันชิ้นพอดีโรมสังหารดูเหมือนจะพอใจไปอย่างมากพอหลังจากนั้นเขาก็ได้กล่าวออกมาว่าไปกันเถอะข้าจะพาเจ้าเข้าไปในอาณาจักรแห่งสวรรค์เย่เทียนทำการติดตามโรมสังหารและออกจากโลกแห่งการกินกินและมุ่งหน้าไปยังสถานที่แห่งหนึ่งภายในอาณาจักรเตาซา จะเห็นได้ชัดว่าอาณาจักรแห่งสวรรค์นั้นอยู่ในที่อื่นหลังจากนั้นไม่นานรอมสังหารก็ได้พาเย่เทียนมายังดินแดนที่ไม่คุ้นเคยและโดยไม่คิดรอมสังหารก็ได้หยิบแผ่นหินสีดำออกมาเพื่อทำการติดต่อกับอาณาจักรแห่งสวรรค์ตู้มทางเดินมิติชั่วคราวได้ปรากฏขึ้นซึ่งมันนั้นได้นำไปสู่อาณาจักรแห่งใหม่ไอ้หนูเถิงเฟิงระวังอย่าให้กลายเป็นคนเชิดลาข้านั้นจะทำการส่งเจ้าเข้าไปถ้าเจ้าต้องการที่จะออกมานั้นมันจะไม่มีข้อจำกัดใดๆสำหรับเจ้าเจ้านั้นสามารถที่จะออกมาได้อย่างง่ายดายด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าในปัจจุบันรอมสังหารได้กล่าวออกมาเย่เทียนพยักหน้าและเดินเข้าไปในช่องทางมิตินั้นทันทีสิ่งที่รอมสังหารไม่รู้ก็คือเย่เทียนนั้นทำการเสี่ยงโดยการที่นำร่างกายหลักของเขาเข้าไปไว้ร่างกายคาร์ดอกของเขานั่นเองดังนั้นรอมสังหารจึงไม่รู้ว่าภายในร่างกายของเถิงเฟิงนั้นได้มีผู้ตนซ่อนอยู่ณอาณาจักรแห่งสวรรค์เย่เทียนเข้ามาอย่างที่นี้และเขาพบว่าสถานที่แห่งนี้มีสมบัติมากมายแต่สมบัติในสถานที่แห่งนี้ส่วนใหญ่นั้นแต่ก็เป็นประโยชน์ต่อตระกูลกินกินแต่ด้วยการจากไปของบุตรอาณาจักรและตระกูลกินกินทุกกอสมบัติตอนนี้จึงได้ถูกทิ้งร้างในที่แห่งนี้ซึ่งเย่เทียนนั้นไม่ใช่ผู้กินที่แท้จริงแต่เขานั้นทำเพียงคัดลอกตระกูลกินกินขึ้นมาดังนั้นเขาจึงไม่สนใจสมบัติตอนนี้เขานั้นได้ทำการมุ่งหน้าไปที่ศิลาจารึกวิญญาณที่อยู่ในอาณาจักรแห่งสวรรค์ในไม่ช้าเขาก็เดินทางมาถึงศิลาจารึกวิญญาณภายในอาณาจักรแห่งสวรรค์ศิลาจารึกวิญญาณนั้นมีความสูงประมาณ สามหมื่น เมตรและมีความกว้างประมาณ หนึ่งหมื่น เมตรโดยลักษณะทั้งหมดของพวกมันนั้นต่างก็เป็นสีดำและสีทองตามที่เราสังหารได้กล่าวไปศิลาจารึกวิญญาณอันดีจะทำการดูดซับจิตวิญญาณภายในอาณาจักรแห่งสวรรค์เพื่อที่มันจะสร้างพลังงานที่พิเศษที่น่ากลัวออกมาและพลังงานพิเศษแห่งนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างมากต่อจิตวิญญาณแต่มันก็มีฤทธิ์กัดกร่อนเช่นกันหากจิตวิญญาณของผู้ใดก็ตามถูกมันกัดกร่อนจนหมดพวกมันก็จะถูกควบคุมโดยศิลาจารึกแห่งวิญญาณและกลายเป็นหุ่นเชิดของศิลาจารึกแห่งวิญญาณโดยสมบูรณ์จิตวิญญาณของข้านั้นแข็งแกร่งไปอย่างมากซึ่งมันไม่ได้อ่อนแอไปกว่าจิตวิญญาณของบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นในขอบเขตทุกสรรพสิ่งและเรานั้นก็สามารถที่จะเชี่ยวชาญมรดกลู่ทางแห่งตาดับสูงสุดและด้วยมรดกลู่ทางแห่งเตาสูงสุดเพียงแค่อย่างเดียวมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ศิลาจารึกแห่งวิญญาณไม่สามารถที่จะควบคุมจิตวิญญาณของเราได้เลยเย่เทียนทำการกล่าวมาด้วยความมั่นใจแต่แน่นอนว่ามีเหตุผลที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเขานั้นยังมีพรสวรรค์ในการคัดลอกที่ได้ถูกฝังลึกภายในจิตวิญญาณของเขาดังนั้นจึงไม่น่าเป็นไปได้ที่จิตวิญญาณของเขาจะถูกควบคุมโดยสิ่งแปลกปลอมและในกรณีจิตวิญญาณของเย่เทียนก็ได้เดินทางออกจากร่างกายของเขาซึ่งมันนั้นแทบจะไม่ต่างกับร่างกายของเขาเลยนอกจากจิตวิญญาณของร่างกายหลักแล้วจิตวิญญาณของผู้กินในร่างกายคัดลอกของเขาก็ออกมาเช่นกันเพราะท้ายที่สุดแล้วถ้าหากการที่เขาเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ในคราวนี้และจิตวิญญาณของผู้กินในร่างกายคัดลอกของเขาไม่มีความคืบหน้ามันก็อาจจะไปกระตุ้นความสงสัยของโลกสังหารอย่างแน่นอนดังนั้นเขาจึงได้ปล่อยให้จิตวิญญาณของผู้กินกินนั้นเข้าไปศิลาจารึกจิตวิญญาณเพื่อทำการขัดเกลาเช่นกันเย่เทียนที่ในสถานะจิตวิญญาณสามารถเดินทางเข้าสู่ศิลาจารึกจิตวิญญาณได้อย่างง่ายดายและเขาก็สามารถเดินทางมาถึงด้านในของศิลาจารึกแห่งจิตวิญญาณได้ ทันทีที่เขาเข้าไปในพื้นที่ภายในพลังงานจิตวิญญาณพิเศษจำนวนไม่ถ้วนก็ได้หลั่งไหลเข้ามาภายในจิตวิญญาณของเขาซึ่งมันได้ทำให้จิตวิญญาณของเย่เทียนนั้นได้ถูกขัดเกลาอย่างต่อเนื่องพลังงานของจิตวิญญาณประเภทนี้บริสุทธิ์ไปอย่างมากแต่มันนั้นก็จะไปด้วยความก้าวร้าวราวกับว่าพวกมันนั้นต้องการที่จะลบสติปัญญาของเย่เทียนให้หายไปเย่เทียนได้ทำการนั่งสมาธิและเริ่มที่ใช้มรดกลู่ทางแห่งเต๋าระดับสูงสุดเพื่อทำการดูดซับจิตวิญญาณเหล่านี้อย่างต่อเนื่องและไม่ว่าพลังงานนี้จะมีความก้าวร้าวได้น่ากลัวเพียงใดแต่มันก็ไม่มีทางที่จะลบสติปัญญาของเย่เทียนให้หายไปได้แน่นอนว่ามันเป็นสถานที่ที่ดีและด้วยความเร็วในการขัดเกลาเหล่านี้เราก็คงจะใช้เวลาเพียงไม่นานในการครอบแน่นจิตวิญญาณของเราให้แปรเปลี่ยนกลายเป็นจิตวิญญาณอมตะเย่เทียนได้กล่าวออกมาด้วยความตื่นเต้นและเมื่อเวลาผ่านไปจิตวิญญาณร่างกายหลักของเย่เทียนและจิตวิญญาณของร่างกายข้างนอกของเย่เทียนก็ได้ถูกครอบแน่นอย่างรวดเร็วและจากการที่ได้รับความช่วยเหลือมาจากมรดกลู่ทางแห่งเต๋าระดับสูงสุดการฝึกฝนของพวกเขาจึงราบรื่นไปอย่างมากพริบตาเดียวเวลาก็ผ่านไปนับหมื่นปีในวันนี้จิตวิญญาณของร่างกายหลักของเย่เทียนได้ทำการเปล่งแสงสีทองและสีดำออกมาราวกับว่ามันนั้นเป็นแสงแห่รันที่ส่องผ่านกาลเวลาและเต็มไปด้วยออร่าสูงสุดในเวลาเดียวกันจิตวิญญาณของเย่เทียนก็เริ่มที่จะควบแน่นในบีบอัดสิ่งสกปรกต่างๆที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของจิตวิญญาณของเขาก็ได้ถูกขับออกมาซึ่งมันทำให้จิตวิญญาณของเขานั้นเริ่มที่จะบริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆและโดยไม่คาดคิดกฎเกณฑ์อมตะก็ทำการล้อมรอบจิตวิญญาณของเย่เทียนจากนั้นก็ทำการหลอมรวมเข้ากับจิตวิญญาณของเย่เทียนอย่างสมบูรณ์กฎเกณฑ์นี้เป็นกฎเกณฑ์อมตะซึ่งมันก็หมายความว่าเย่เทียนนั้นสามารถที่จะครอบแน่นจิตวิญญาณของเขาให้กลายเป็นจิตวิญญาณอมตะได้แล้วแต่มันนั้นเป็นเพียงขอบเขตจิตวิญญาณอมตะเท่านั้นที่ถูกควบแน่นด้วยกฎเกณฑ์อมตะแต่ที่กันนั้นจิตวิญญาณของเย่เทียนก็รู้สึกแข็งแกร่งมากกว่าในอดีตไปอย่างมากและมันก็ได้บรรลุเงื่อนไขสุดท้ายในการยกระดับมาถึงระดับขีดจำกัดแล้วร่างกายต้องห้ามของเราได้ทำการควบแน่นมาถึงระดับความสมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วและจิตวิญญาณของเราก็ได้รับการเปลี่ยนกลายเป็นจิตวิญญาณอมตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันต่อไปก็คือการเปลี่ยนแปลงพลังปราณต้องห้ามให้กลายเป็นพลังงานต้องห้ามแห่งความมืดอย่างสมบูรณ์ซึ่งมันจะสามารถทำให้เราเข้าสู่ขอบเขตระดับขีดจำกัดในขอบเขตบุตรเทพเต่าผู้จงโคพันด้ามันเป็นระดับที่สามารถเรียกว่าเป็นระดับสูงสุดในขอบเขตบรมพุทธอาทิตย์เต่าเย่เทียนได้กล่าวมาอย่างตื่นเต้นพลังปราณตาต้องห้ามของผู้แข็งสุดในปัจจุบันของเขานั้นได้อยู่ในขอบเขต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นมันคงจะไม่ใช้เวลานานเกินไปก่อนที่เขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงพลังงานตาต้องห้ามแห่งความมืดให้กลายเป็นพลังงานต้องห้ามแห่งความมืดที่แท้จริงได้และนี่ก็ถือว่าเป็นเงื่อนไขที่ง่ายสุดที่เขาจะสามารถบรรลุในสามเงื่อนไข แต่มันนั้นได้ถูกใจหวั่นไหวในสิ่งที่เขาจะทำเป็นสิ่งสุดท้ายน่าเสียดายที่ศักยภาพของจิตวิญญาณของผู้กินนั้นต่ำไปเกินไปมันแข็งแกร่งขึ้นเพียงไม่กี่เท่าเท่านั้นเองเย่เทียนกล่าวมาจึงเสียใจแต่นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วเพราะท้ายที่สุดแล้วมันนั้นก็เป็นเพียงแค่ร่างโคและจิตวิญญาณของมันก็เป็นเหมือนกับจิตวิญญาณของเถิงเฟิงที่เป็นผู้กินของตระกูลกินกินดังนั้นศักยภาพของจิตวิญญาณของมันนั้นจึงไม่ได้แข็งแกร่งมากนักถึงเวลาที่จะต้องออกจากที่แห่งนี้แล้วมันไม่ประโยชน์ต่อไปที่เราจะทำการขัดเกลาในที่นี้ต่อไปเพราะเสียจารึกแห่งวิญญาณมันสามารถที่จะขัดเกลาได้เพียงเล็กน้อยสำหรับจิตวิญญาณอมตะจิตวิญญาณของเย่เทียนได้กลับเข้าสู่ร่างกายของเขาหลังจากนั้นร่างโคลนของเขาก็ได้นำร่างกายหลักของเย่เทียนออกจากอาณาจักรแห่งสวรรค์แห่งนี้และในเวลานี้รวมสังหารก็ได้จากไปนานแล้วแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนนั้นก็ยังคงต้องระมัดระวังจากนั้นเขาก็ทำการเปิดร่างกายหลักของเขาออกมาเมื่อตอนที่เขาเข้าใกล้โลกโบราณต้องห้ามเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นร่างกายขาดรอกของเย่เทียนก็กลับไปยังโลกแห่งการกินกินส่วนร่างกายหลักของเขานั้นได้กลับสู่โลกโบราณต้องห้ามซึ่งทุกอย่างนั้นดูราบรื่นไปอย่างบ้าเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ไม่ค้างนะครับผมตอนนี้นั้นดูเหมือนจะสั้นกว่าปกตินะครับผมรู้สึกว่าคนเขียนนั้นจะรู้สึกว่าจะตันได้นะครับผมเอาละครับให้มาชมกันต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับว่าเรื่องราวต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องราวอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับและประการใดก็ขออภัยในนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวนะครับของครับ